อ่า
นะคะมีสายด่วนนะคะ ตรงมาจากมาส่งให้กับแอดแอนนะคะ ว่ามีรถผมติดช่วยด่วน พวกเราก็เลยเนี่ยค่ะ ก็อยู่กันแค่นี้ค่ะ มีแต่ผู้หญิงนะคะที่ไปช่วย
มา
มีแต่ผู้หญิงนะคะที่ไปช่วยโอ้ดูดอกบัวสวยมากดอกบัว
สวยมากเลยค่ะอ๋อนะ
อากาศดีๆเลยพี่น้อง
มีลูกบอกลูกมีผัวบอกผัวนะคะ งานนี้ดีน่าจะได้เมียใหม่แน่นอนค่ะนะคะ
โอ้พี่เบี้ยไปเลยเต็มเลย ไปด้วยกันไปด้วยกัน
อ๋อ อันนี้ ตอนนี้ก็ถึงห้วยน้ำเที่ยงแล้วนะคะพอแอลมาถึงปุ๊บนะคะ ก็มาช่วยพี่ก็นะคะ
เอาไปกับตัวใครตัวมันนะพี่น้อง
อันนี้อันนี้คือมาอย่างก่อนเนี่ย อันนี้ไม่
อย่าเลยเด้ออย่าเลยอย่าเลยบ้านแอดไอนะอย่าเลย
ไม่รู้นะคะ ตอนนี้ พี่พี่ชวนขึ้นก็ขึ้นเลยนะคะรถนะคะอแอลไม่ได้คิดนะคะ
ไม่รู้เหมือนกัน โอ้โห
โอ้ ดูทรงผม มางามงานนี่สิงามงานไหนเนาะเจอุ้ยสวยมากค่ะนะคะ นี่แหละนะคะ
เอา
โอ้ยแม่ปุ้ย
ด่วนด่วนมาแล้ว
ด่วนด่วนที่ไหน
ไหน
มาถึงแล้วไหนรถติดไหน
ไหน
ไหน
ไหนรถติด
ไหนรถติด
ไหนรถติด โอ้
อ่าตอนนี้เราก็มาถึงนะเพิ่งรู้เรื่องค่ะนะคะมาโดยบังเอิญนะ เอฟ ซี มาด้วยแบบว่า
ใช่ใช่
ขึ้นรถจะไปใส่กับไปสิผ้าไปว่าสั้นนะคะ
คนที่จะให้คนมาช่วยเข็นนี่ดูสภาพแต่ละคนหรือยัง
อ่ะ โอ้ย พี่ทำไม
คือตรงเนี้ยผมจอดทุกวัน
เออ
ผมกลางวันอ่ะผมจะมาจอดตรงนี้กลางคืนผมจะมาจอดอยู่หน้าประตูบ้านผม
อ่ะไม่เป็นไรค่ะ สวยก็สั่งได้เหมือนกันเนาะเอฟซี
กลางวันนี่จอดอยู่ตรงนี้
เนาะนะ
ใช่
กลางคืนผมจอดหน้าบ้าน
รถแอนไนนะ
ใช่
นี่นะคะ
อ่ะ ถึงจะเล็กนะคะ
นี่ค่ะเราได้รับสายด่วนจากแอดไนโทรหาแอดแอนด่วน
อันนี้ถึงจะเล็กแต่ก็เล้าใจ
เพราะว่า
อือหือ
ทีนี้คอยกำลังจะไปถ่ายคลิปเอาแล้ววะคลิปนี้
เออพาคนมาช่วยด่วนนะคะเพราะรถติดนะคะ นะคะนี่ค่ะคือสาเหตุ
เราต้องไปให้ทันเดี๋ยวไม่ทันกินเขา ก็เลยอ้าวรถติด
นี่นะคะ เอฟ ซี
ผมก็นั่งคิดจะทำยังไงดีวะคือปัญหาคือผมจะไปขอความช่วยเหลือก็ไปไม่ได้
จอดประจำ
ติดนานยังคะเนี่ย
ปล่อยแล้วมันติด
เพราะว่าได้จังกึมเอารถไฟฟ้าไปหาเห็ด
หาเห็ดว่าแล
อ
ผมก็เลยที่
้ว
ืม
โทรหาไผ่ดีวะลุงพันธุ์โทรหาคือ
เออ
เอาแล้วแล้วตอนนี้แดดจังคืนไป
มิตรจิลีแท้ วะ
เออ
หาเห็ดใช่ไหม
อ๋อ
ใช่
อ่ะ
เดี๋ยว มันมันเป็นเบอร์เบอร์นี้เดี๋ยวให้
อ่ะ
คอยก็เลย
เบอร์มัน
อ่ะ
ค่อยสิโทรหาไผ่แล้วค่อยจังเอารถขึ้นมาทีนี้
เอ
อืม
ก็เลยนั่งอยู่ประมาณชั่วโมงกว่ายัง
า
พี่คิดถูกแล้วที่
ขึ้นไป
นั่ง
เรียกสวยๆทุกคนมา
นั่งคือเป็นชั่วโมง
นั่งขึ้นไปชั่วโมงไล่ดูในไลน์กลุ่มโทรหาไผ่ได้แน่วะโทรหาไผ่ได้แน่
อืม เออ
หันหันหน้ามานั่งพี่
เออ
เอาแล้วแล้วตอนนี้ก็ จากจากที่ยืนคิดหนึ่งชั่วโมง แล้วรออีก
พี่เฟื่องผมก็โทรหา
ก็ให้คิดต่อไป
อ้าวจริงเหรอ
เอ้า
ใช่แต่
ไอ้ยะ
ของพี่เฟื่องโทรไปแล้วมันมิดจีรีไปเลย
เหรอ
เออนะคะ
โอ
พี่มานาเหรอ้
ผมก็เลย
อืม
อ่
อ้าว
เอาแบบนี้นะสรุป
า
สรุปก็โทรหาพี่แอน
อ๋อ
ค่ะ
อืมเลยได้เรื่องเลย
ติด ใช่ผมก็คิดอยู่ผมจะโทรหาใครดี
ไม่เราก็สงสัยอยู่ว่า เอ๊ะอยู่ๆทำไมแอดในไม่เคยโทรนะ
ขอให้ทุกคน เอาแบบนี้
ครับ
เออน่าจะมีเรื่องด่วน
ทุกคนนิ่งอยู่แล้วให้นายโพธิขึ้นไปจับพวงมาลัย
อ่ะอ่ะอ่ะถือถือกล้องถ่าย
เราจะเอาตัวสลิงนี่ดึงขึ้นแล้วก็จบเลย
เรายู่เอาได้ไหมลองดูก่อน
เดี๋ยวแม่จะช่วยดัน ไม่เราช่วยดัน
เอาตัว
ดันทางนี้มาก่อน
เราลองดันดูก่อนถ้าไม่ขึ้นค่อยเอารถดึง
เราลองดันดูก่อนเดี๋ยวเราค่อยดึง
มันมันมันง่ายกว่านะ
จำนวน จำนวนเราเยอะนะ
ไม่เราด้วยดันก่อนลองดูก่อน
ไม่ไม่ นี่ดึงนี่มือเดียวนี่
บ่
เออข้าวเดียวมันง่ายกว่า
ดึงหนีบึดเดียว
ในจับแต่พวงมาลัยน้องนะ
นะช่วยกัน
ถ้าไม่ขึ้นเราค่อยช่วยกันเนาะ
เออเราเราใช้รถดึงแล้วก็คนแล้วก็ดึงด้วย
อืม
ให้เห็นแค่ส่วนนี้ได้ถ้าชาวบ้านขี่รถผ่านไปผ่านมาไม่ต้องถ่ายกันเด้อ
นะ เออ
โอ้
นะ
เอา
อ่ะเนี่ยค่ะ ก็ทำเรื่องภารกิจช่วยเหลือด่วน
ธุรกิจเขาปอบเขาป้ายังสั้น
ที่จอดรถประจำเราจอด
อ่าเนี่ยค่ะ ดึงได้แน่นอนแป๊บเดียวเชื่อเถอะ เราไม่ต้องใช้คนเลย
นี่บ่
ด้านนู้นจอดไม่ได้วะเฮ้ยมันไม่ล่มฮะ
ไม่เราเอาสลิงมาแล้วให้ดึงสลิง
อ๋อ
ช่วยกันดึง
อ๋อ
ต้องมีคนคอยโบกรถด้วย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อ่ะโอเคหนูบอกให้
อ๋อให้เอาคนดึง
เดี๋ยวหนูเดี๋ยวหนูช่วยโบกรถให้
กำลังจะมา
เนี่ยค่ะ มันลื่นเนาะเพราะว่าฝนมันตกหลายวัน
ใช่ใช่
ตกหลายวันมันก็เลย
เดี๋ยวไปโบกรถก่อนเด้อ
ไปใส่เกียร์ว่างนะ
ค่ะก็ภารกิจเร่งด่วนเลยนะคะ
นะคะ ถ้าไม่ขึ้นยังไงนะคะ เราถึงจะดึงช่วยยูช่วยเนาะนะคะ
ความช่วยเหลืออย่างรวด
โอ้มันเขาเลิกขนาดได้พี่มันจมลึกขนาดนั้นเนี่ย
เดี๋ยวให้แอดไนขึ้นไปนะคะ
พี่นายทำล้อตรงก่อน โอเค
ดึงแล้วค่ะเริ่มภารกิจดึงแล้ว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 ดึง ดึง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 เย้
เออ เย้ เอ็ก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 เออสุดยอดรถพี่ไทยบ้านนอกนะคะ สุดยอดจริงๆนะคะงานนี้นะคะ
ใช้คนเลย
ก็ไม่ได้ใช้สตรีเหล็กนะคะ ช่วยเลยเนาะนะคะ
ไม่ถึง ห้านาทีเลย
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมพี่ไม่ถึงเลยเนาะนะคะ
เยี่ยมเยี่ยม นะคะโอ้โหเสร็จภารกิจ
เจ๋งเจ๋งนะคะ นี่แหละค่ะคือน้ำใจของยูทูบเบอร์แล้วเนาะนะคะ
โอ้ดูสภาพรถนะ
อ่ะ
น่าจะใช้เวลานานนะดูดูล้อรถ
แสดงว่าพี่แกพี่แก
ดูล้อรถนะคะเอฟ ซี ทุกท่าน
แสดงว่าพี่แกดิ้นตั้งนานแล้วใช่ไหมพี่
ดิ้นตั้งนานแล้วใช่ไหมเนี่ย
ดิ้นตั้งนานแล้วใช่ไหม
อ่ะมาเอ้ย
ใช่
ดูอาการแล้วน่าจะดิ้นตั้งนาน
เอ้ย
พอสมควรแล้วผมก็
แล้วนะคะ
ไอ้ไอ้ชาวบ้านมาชาวบ้านมาถ่ายนี่ถ่ายล้อถ่ายล้อ
เอาละทีนี้
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวปิดประตูรถก่อน
เอากล้องเลื่อนรถ
อ่ะระวังเด้อระวังเด้อ
ติดชาวบ้านเพื่อนนะ
ค่ะค่ะ
บอกเดี๋ยวจบคลิปเพียงเท่านี้
โอเคค่ะ
อย่าหันกล้อง
โอ้ยขึ้นสักที
โอ้
ได้ไปโน่นแล้ว
สอนผู้หาเฮ็ดเนาะ
ติดแม่แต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 ่มือเศร้าเลยมาเนี่ย
<laughs>
ฮะ ติดมาตั้งแต่บ่าย
เอาความรู้สึกเนี่ยจังหน่อย บอกความรู้สึก บอกความรู้สึกเนี่ย
นี่ละเอาฉากนาเงื่อนไฟนี่ละ
เอา เออจากเอานะมามา มาพูดมา
ก็มันติดมาตั้งแต่ตอนบ่ายตอนนี้บ่ายเท่าไหร่แล้ว
เดี๋ยวมันบ่ายสามบ่ายสองครึ่งบ่ายสามแล้วนะ
บ่ายสองจะครึ่งแล้ว
นั่นละตั้งแต่ตอนนั้นแหละ
เออ
<laughs> กี่ชั่วโมงแล้วค่อยไล่หาเบอร์ค่อยจิโทรหาไผ
เออ
คิดว่าโอ้ยจิโทรหาได้จะกึมกับบ่มีเน็ต เสียวรถไปขอความช่วยเหลือกับบ่มีรถ
อืม
ค่อยก็เลย พี่อยู่ตังบักดนกว่าสิโทรหาติดต่อผู้ใดก็ได้
เออ
เบอร์ลุงพันธุ์ก็นานแล้วเนาะให้เบอร์ผมมาผมก็โทรไปเบอร์เดิม
แมน เออโอเค
ลุงพันธุ์ก็ไม่ติด
เพราะว่าแกเปลี่ยนไปห้าเบอร์แล้ว
ก็เลย
ก็หมอเปลี่ยนเบอร์เดียวนั่นละ
ก็เลยว่าจะ นานจังนะกี่ชั่วโมงเนี่ย
อืม
สิบบ่าย โอ้สองชั่วโมงแล้วบ่
ค่ะ
เอานั่นอะไรก็แล้วแต่
นั่นละ
ค่ะ
จังใดก็แล้วแต่ต้องขอขอบคุณนะพี่น้องทุก
คือคือ
ค่ะ
ท่านนะ
อ่า
ที่มาช่วยกันเนาะ
ครับขอบคุณครับ
นะคันมันติดอยู่เฮือนข่อยไปอยู่บ่นี่
ไป
ไป
กุสุมานพุ่นนะ
ไปใส่ได้
ไป
เดี๋ยวก็สิเอิ้นใช้บริการ
อืม อืมโอเคด้วยความ
อืม
นะครับ
ยินดี
นะนึกว่าลุงพันธุ์ไปกกอกแล้วเมื่อกี้ก็เลย
ก็พี่พันธุ์นะคะ
ดูดูร่องรอยนะ
อู้เสียงเบิ่งกันนะว่า
น่า
คะ
ครับ
รักมากค่ะพี่พันธุ์นะคะ
ว่าคันลุงพันธุ์ไปกกอกแล้วค่อยสิขึ้นอยู่ในบ่นี่
มีแต่โคลน
อืมก็บ่ยากเนาะ
มาสิมีเหรือไหม
เดี๋ยวปฏิข้ามมาจากของกอกพุ่นเนาะ
โอ้
มานี่นะ
อืม
มามาเอาขึ้นให้นี่นะ
อืมกับพี่น้องเราหลายคนอยู่บ่ยาก
แจ๋ว
โอ้ต่อไปค่อยสิต้องหาหมองจอดใหม่ได้นี่เด้
คุณเนททางหุ่นได้ค่ะเจ้าบ่ได้บ่พี่
ฮะ
ทางหุ่น
มันแดดมันแดด
อ๋อ
ต้นลำไยมันก็ไม่กล้าจอดเพราะว่าต้นลำไยวันนั้นมันหัก
อืม
มันหักกิ่งหักลงมา
เหรอ
หลังคายังไงนี่อยู่เลยนะก็เลยโอ้แมนจะบ่ต้นลำไยเนี่ยวะบ่เสียงก็เลยเอา
เอาตามนี้เนาะพี่น้องเนาะ
อ่ะ ค่ะ
ตามนี้ละ
พอดีเพิ่นจะข้ามเรา
เอา ระบาดในเซลรถไปล่างอยู่บ่
มีมงล่างอยู่ข้างหน้านะ
ระวังกล้องเนอะระวังกล้องเนอะ เอาตามนี้เนาะนายเนาะพอดีพองามละ
ข้างหน้ามันมีมงล่างครับผม
อ่า
อ๋อ
เอา
เออ
จังได
ยาง
สำหรับคลิป
ก็ขอบคุณหลายๆ
ยาง
ค่
นะครับผม
มันยางคืออ่อนมันยางมันแบบอะไรบ่นะ
ะขอบคุณค่ะพี่
อ๋อยางมันสำนีละเพิ่นเฮ็ดให้
สำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงนี้ก่อนนะคะ
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวขอรูปหน้ารถเจ้าเลยเนี่ย อ่ะหนึ่งสองสามอ่ะ เออชี้ไป เออนั่นแหละ อ่ะเอาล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 ะเออ